มึงนั่งลงนี่
นั่ง นั่ง
นั่งลง
นั่งลงอีหยังอีก
มึงเป็นสู่กันกับอีโปแม่นบ่
เฮ้ย ต้องบอกให้พี่นางฟัง แบบนี้ต้องบอกให้พี่นางฟังปล่อยไว้บ่ได้แล้วปล่อยไว้มันบ่ได้โอ้ย แขนมันแขนอยู่ในเอิก มันแขนอยู่ในเอิก เฮ้ยมันบ่น่า มันบ่น่าเลยเรื่องแบบนี้บ่น่าจะเกิดขึ้นกับครอบครัวเฮา
ฝนหาเนี่ยก็จะตกอีหยังเว้ย
มาแล้วโอ้มาแล้วพี่นาง
อีหยังละอ้อย
พี่นาง
อีหยัง
มานี่มานี่มานี่
อ้อยนี่เป็นหยังคือฟ้าวแห้ง
ข่อยมีเรื่องสำคัญสิเว้าให้เจ้าฟัง นั่งลงนั่งลง
อีหยังคือฟ้าวคือตื่นเต้นมาแต่ในบ้าน
มาแต่ไสเดียวนี่ วิ่งข่อยมีเรื่องสำคัญสิบอกสู่เจ้าฟัง
อีหยังก็สิตื่นเต้นข้อขาดบาดตายปานนั้นไปได้นี่
มันก็เรื่องไงเลยล่ะนี่
เป็นหยังผู้ใดเป็นหยัง
เจ้าหูบ่ ที่เฮานี่ที่เฮาบ่เห็นอ้ายนี่
อืม
ผัวเจ้านี่
เออเป็นหยัง
ยามคืนมักไปนี่
ไปใส่
ปล่อยไปหาเมียน้อย
เมียน้อย
แล้วมีเมียน้อย
มีโดนระบบอ้อย
เฮ้ย น่าสิบ่ทันโดนปานใดดอก แล้วเจ้าหูบ่ที่สำคัญกว่านั้นที่มันเจ็บไปกว่านั้นเจ้า
เป็นหยังอ้อยเป็นหยัง
เจ้าหูบ่อีเมียน้อยมันแม่นไผ
ผู้ใดบอกกูมามึงบอกกูมา
อี อีโปม
อีพ่อมึงน่ะนะ
เมียข่อยนี่ที่มันมากินสมน้ำเฮาจนเสมอเสเว่นแนวกิน
บาด มึงก็ซักซื้อเข่าบาทคักแท้อ้อย
ข่อยบ่คิดเลยข่อยบ่คิดเลยว่ามันสิเป็นจังซี่ข่อยบ่เคยคิดเลยว่ามันสิเฮ็ดกับ
มึงเห็นกับตาเลยบ่อย
ครอบครัวเฮาแบบนี้อุ้ยข่อยย่างไปเนาะมื้อนั้นข่อยย่างไปนะเจ้าเห็นหุ่มลำไยเฮาบ่
เออ
ข่อยไปเห็นเพิ่นสองคนจูจีกันอยู่หั่นมันแอบพอดรักกันอยู่หั่น
อ๋อ ก็บอกฟ้าวบอกกูอ้อยมึงเห็นหลายมือแล้วบ่
เฮ้ยเห็นเมื่อคืน
เห็นเมื่อคืน
แม่น
มันออกไปตอนไหนวะคือจังมันนอนน้ำกูอยู่อะ
ข่อยเห็นเมื่อคืน
เห็นเมื่อคืนเห็นกับตาเลย
เออ กับตา ข่อยย่างไปเห็นประตูครัวทางหลังเฮือนเฮาบ่
เออ
ข่อยย่างย่างออกไปข่อยว่าเสียงไผว่ามันอุ้มเอ็มอุ้มเอ็มข่อยว่าจังซี่
อืม
ข่อยก็ย่างเปิดประตูออกไปโอ้ยพี่นางเอ้ยข่อยบ่อยากสิเว้า
บัดนี้โต บัดนี้โตบัดนี้โตบัดนี้โตมึงก็มาหยามใจกูใครอายมึงไปใส่อ้อยมันไปใส่อายมึงน่ะหึมึงก็หยามใจกูคักแท้
บ่ทันเห็นไปใส่เด้อมื้อนี้บ่ทันเห็นไปใส่อยู่เดี๋ยวจะฟังจะฟังข่อยเด้อ
เออ
บัดทีนี้ข่อยออกไปเนาะข่อยย่างก้าวออกไปปึ๊บเพิ่นก็ตื่นข่อยเด้
อืม
สองคนเพิ่นเพิ่นก็ตื่นข่อย เออนั่นน่ะ
โอ้ยมันคือบ่ลากคอมันมาหากูเลยอ้อย
อุ้ยข่อยคิดบ่ได้ดอกตอนนั้นนั่น
มันก็บ่ลากคอมาหากูเลยอ้อย
ข่อยก็จังว่า มาเร็วมาเร็ว
มึงมานี่บักโตดีมึงมานี่มึงมานี่
อีหยังเถ่า
มึงมานี่มึงนั่งลงนี่มึงนั่งลงนี่
นั่งนั่ง
นั่งลง
นั่งลงอีหยังอีก
มึง
อัน
เป็นสู่กันกับอีโปแม่นบ่ หึมึงไปสู่กันกับอีโปแม่นบ่ เมื่อคืนมึงนัดพอกับอีโปมอยู่ต้นลำไยแม่นบ่
เดี๋ยว
หืม
อัน
หืมมึงคือเฮ็ดกับกูจังซี่มึงคือเฮ็ดกับกูจัง
อยู่ มองไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซี่ฮะ
ข่อยก็นอนอยู่กับเจ้าอยู่
มึงกับกูจังซี่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูจังซี่ ซี่ฮะ
เดี๋ยว
มึงบ่ต้องมาห้ามกูไอ้มึงบ่ต้องห้ามกู
บ่บ่
มึงบ่ต้องห้ามกูมื้อนี้กูกับมัน
เดี๋ยว
จังไหนก็มีต้องมี
ไม่ว่าจบไม่ว่าจบ
บ่ต้องสามีกูก็เจ็บพอแล้วมึงบ่ต้องเว้ามึงบ่ต้องกูกูจังซี่
บ่แม่นเรื่องมันบ่ได้จบ คือว่าตอนนั้น
กูเจ็บพอแล้วไอ้มึงบ่ต้องกูบ่อยากหัวแล้วกูกับมันมื้อนี้มันต้องตายแล้วมื้อ
เดี๋ยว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 
นี้ ฮะ
เจ้าว่าข่อยเป็นหยังคือว่าบ่บ่ บ่บ่บ่มาบอกกันมันบ่
เออ
ข่อยตื่นก่อน
ฮะ
ข่อยตื่น
มึงตื่น
เออข่อยฝัน
มึงฝัน
แม่นข่อยฝันว่าเรามีไอ้ปอมเป็นเมียหน่อย
มึงที่มึงที่ที่มึงบอกตาตีตาลานอยู่นี่คือมึงฝัน
ข่อยข่อยย่างออกไป เออข่อยฝันบัดบัดที่นี่ข่อยเปิดประตูออกไปเนาะข่อยกำลังสิข่อยกำลังสิไปดึงพวกนี้เข้ามาข่อยก็ตื่นก่อนนะ
มึงฝันอีอ้อยมึงฝัน
โอ๊ย
ฮะ
โอ๊ย
ฮะ
โอ๊ย
ฮะ
ข่อยก็ยังมาฟังข่อยก่อน
หืม
ข่อยแค่ฝันซื่อๆพี่นางใจเย็นเด้อใจเย็นเรื่องเรื่องนี้
มึงบอกตาตีตาลานมึงบอกตาตีตาลาน
ความฝันความฝันข่อยบอกว่าจบเจ้าบ่ฟัง
มึงนี่มอแมนอายมึงตายแล้วมึงนี่มึง
แพ้ได้อีก